สวัสดีพี่น้อง ชาวไทยหัวใจอยากซิ่งอยู่นะครับผมวันนี้นะครับถ้าใคร มองหาคันเร่งไฟฟ้าระบบ AI อยู่นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ คันเร่งไฟฟ้า F1 Speed นะครับผม อันนี้ก็จะมีเป็นระบบ AI นะครับความละเอียดถึง 99 ระดับเลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวในรุ่นAll New นะครับ 2020 นะครับเครื่อง 1.9 คันนี้เป็นรถตู้ทึบวิ่งใช้งานทั่วไปนะครับเป็นรถเดิมๆนะครับยังไม่ได้ทำอะไรนะครับผมโอเควันนี้ผมก็จะมา รีวิวการใช้งานว่าเป็นยังไงบ้างคันเร่งจะไวแค่ไหนนะครับส่วนวิธีการติดตั้งก็ง่ายๆนะครับผมไม่ต้องกังวลว่าจะติดตั้งไม่เป็นเพราะว่าในกล่องผมจะมีคู่มือนะครับทางร้านก็จะมีคู่มือไปให้อย่างละเอียดเลยไม่ว่าจะเป็น คืนค่าโรงงานนะครับผมเซตค่าครั้งแรกนะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆครับโหมดต่างๆก็จะมีในนี้ให้หมดเลยนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปดูนะครับรายละเอียดในเพจเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมโอเคเราก็ จะมาลอง test ค่ากันดูเลยนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งไปแล้วนะครับติดตั้งก็ง่ายๆครับผม ขาคันเร่งด้านล่างนะครับเสียบต่อกันได้เลยเดี๋ยวมีคู่มือไปให้นะครับ โอเค ติดตั้งแล้วนะครับไฟไม่โชว์นะครับผมเรามาลองเนี่ยเป็นโหมด AI นะครับผม โอ้โห คันเร่งไวนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองดูโหมดคันเร่งเดิม คันเร่งก็จะอืดๆหน่อยนะครับผม อธิบายฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นโหมด AI นะครับผมเรียนรู้ พฤติกรรมการขับขี่อย่างอัจฉริยะนะครับผมได้ถึง 99 ระดับเลยนะครับผม เวลาเหยียบคันเร่งก็จะมีเปอร์เซ็นต์วิ่งเปอร์เซ็นต์แสดงตลอดว่าเราเหยียบว่าเรากำลัง AI กำลังทำงานอยู่ที่ระดับอะไรนะครับส่วนโหมดนี้ก็จะเป็นโหมด Super Sport นะครับผม อันนี้คันเร่งไว รอบพุ่งกระชากตั้งแต่รอบต้นแน่นอนนะครับผมมีทั้งหมด 24 เบอร์เลยนะครับเลือกความไวได้เลยว่าอยากไวแค่ไหนนะครับผม คันเร่งไวมากนะครับ เบอร์ 24 นะครับผม แล้วก็จะเป็นโหมดต่อไปก็จะเป็นโหมดนะครับ คันเร่งเดิมนะครับผมเราสามารถใช้งานคันเร่งเดิมโดยที่ไม่ต้องถอดกล่องออกนะครับ ก็จะมีโหมด Eco นะครับ แล้วก็จะมีโหมดล็อกคันเร่งนะครับผม แล้วก็จะมีโหมดปิดควันนะครับสำหรับรถสาย remap นะครับคันนี้ยังไม่ได้ remap ก็ไม่ต้องใช้โหมดนี้สำหรับใครที่มีควันเยอะนะครับเวลาตรวจสภาพหรือว่าเวลาเข้าด่านครับกลัวมีปัญหาก็ สามารถใช้งานโหมดนี้ได้เลยนะครับมีเบอร์ให้เลือกได้เลยแล้วแต่ว่าเรา remap มาระดับไหนนะครับผม แล้วก็จะมีโหมดเดินหอบนะครับ เดินหอบเรามีทั้งหมด24 เสียงเขาเรียก24 เสียงเนาะแล้วก็ระดับความดังก็มี50ระดับความดังนะครับผมก็ไปเลือกเล่นได้เลยนะครับ ก็จะมีโหมดล็อกรอบนะครับผมล็อกรอบโหมดนี้เห็น พี่ๆถามเข้ามากันเยอะนะครับก็ สำหรับรถเครื่องเสียงจะเอาไปใช้ในอันนี้กันนะครับผมตอนนี้ผมก็ไม่ได้เหยียบคันเร่งเนาะเดี๋ยวเรามาดูรอบ แล้วก็กดเบอร์นะครับ รอบก็จะค่อยๆขึ้นนะครับ เห็นไหมรอบก็สวิงขึ้นนะครับ มีเบอร์ให้เลือกแล้วแต่เราจะเลือกได้เลยอยากได้รอบประมาณไหนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเหยียบคันเร่งนะครับ ก็กลับมาที่รอบเดินเบาเหมือนเดิมนะครับผมโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับผมเดิมๆเลย ไม่ทำอะไรเอาวิ่งไว้วิ่งใช้งาน อยากคันเร่งไวอยากเร่งแซงดีนะครับผม รถไม่อืดแน่นอนนะครับผม คันเร่งไฟฟ้า F1 นะครับ สนใจก็ติดต่อเพจเข้ามาได้เลยนะครับผม ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 1,590 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ราคาเดียวนะครับผม สอบถามมาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ